สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยคลาดแคล้วปลอดภัย มีโชค มีลาภตลอดไปครับ วันนี้มาพบกับเหรียญอีกหนึ่งรุ่นที่นิยมมากนะครับ แต่ผมเสียดาย ผมแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆไปหมดเลย เหลือให้ดูแค่2ลงยา2สีนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ เสมานะครับ เหรียญเสมาโอ้โหหลวงพ่อโสธร ปี 2536 ครับ ในตลาดตอนนี้ต่อเหรียญนี่อยู่ประมาณ 600-700 บาทแล้วนะครับ อยู่ 600-700 บาทแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ มันจะมีลงยาเหลืองลงยาน้ำเงินลงยาแดงและลงยาเขียวนะครับ ผมได้มาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแบ่งไปหมดเหลืออยู่2เหรียญมาให้ดูระวังให้ดีของปลอมมีด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยอันนี้ซองเดิมๆเลยนะครับ ซองเดิมๆขออนุญาตแกะหน่อยมาดูกันเหรียญจริงจะเป็นอย่างไรครับ อันนี้ปีกะไหลทองนะครับ ชุบทองปี 2536 นี่ครับ ดูงานลงยางานอะไรได้นะครับนี่ครับเหรียญเก๊มีนะครับหลวงพ่อโสธรนี่ไม่ต้องห่วง เก๊เยอะมากนะครับ นี่คือเหรียญแท้ๆชุบทองลงยาเหลืองนะครับ ดูให้ดีว่าหน้าหลวงพ่อเป็นยังไงลักษณะลงยาเป็นอย่างไรนะครับ ข้างเหรียญเป็นอย่างไร ด้านหลังเขียนว่าปี 2536 นะครับ นี่รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ อนาคตไกลแน่นอนตอนนี้เซียนหลายคนมาเก็บแล้วนะครับ ผมเหลืออยู่2เหรียญ นี่คือลงยาเหลืองดูลงยาจะเป็นลงยายังไงดูนะครับ ดูนี่ครับ นี่ดูหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่เคลือบทองครับดูประมาณนี้นะครับ เห็นแล้วสามารถคว้าได้เลยนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบลอกๆไม่ชัดหรือลงยาไม่ได้เป็นแบบนี้นี่เก๊เลยนะครับ อันนี้ปี 2536 นะครับ เป็นเหรียญ ชุบทองนะครับกระไหลทองนะครับกระไหลทองก็ได้ เรียกว่ากระไหลทองหรือชุบก็ได้ กับลงยาน้ำเงินนะมาดูให้1เหรียญนะครับ เสียดายผมลงยาเขียวลงยาอะไรแบ่งไปหมดเลยนะครับ เหลืออยู่2เหรียญนะครับ นี่ครับครบชุดนี่หายากแล้วสภาพ 100% อย่างนี้ด้วยยาเต็มอีกต่างหากนี่ครับปี 2536 ดูเลข6สังเกตที่เลข6เส้นสายมีไม้ดูเส้นตำหนินะครับ พยายามดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนี่ครับ รุ่นนี้ก็น่าบูชาอย่างยิ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อโสธรเหรียญ เสมาปี 2536 นะครับ นี่นะครับ ดูให้ดีนี่ลงยาน้ำเงินนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้ก็มีลงยาน้ำเงินลงยาเหลืองลงยาเขียวและลงยาแดง4สีนะครับ แล้วก็อีกปีหนึ่งที่คล้ายกันก็จะเป็นปี 2533 นะครับ เดี๋ยวผมรื้อดูแล้วเอามาให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยสวัสดีครับ